ขอให้กิจยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิศภาคหยาบทั้งหมดนั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิฐานเจ้าทีเจ้าฐานเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเสียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบุญนักพจน์ฤาษีดาบดทั้งหลายชาบังบทชาลับแหล่เจ้าสำนักเจ้าทีเจ้านิกายทั้งหลายภาคมืดภาคมันทั้งหลายเรา อาไปภูมิสี่ทั้งหมดทนะั้งสิ้นนะเราสัตว์นรกหลายนะแล้วก็เราหิตยาหนึ่งเจ้ากรรมในเวรคู่กรณีกรรมหลายแนะับริวารที่พ่วงพันกันมา <c oughs> ทั้งหมดทั้งสิ้นนะนะในทุกหมูเราชั้นภูมนะิน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมะโตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัพพุทธะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสระนังขจามิธัมมังสรานังขจามิสังฆังสรานังขจามิทุติยัมปิพุทธังสระนังขจามิทุติยัมปิธัมมังสรานังขจามิ ทักยัมปิสังขังสเหนังกชามิตัติียัมปิพุทธังสเหนังกชามิตัติียัมปิธรรมังสเลนังกชามิตัติียัมปิสังขังสเหนังกชามิขอน้อมน้อมองค์มหาบรมีทุกพระองค์มมมทรงเป็นประธานข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิต แต่คุณพาร,รัตนาไตรแต่พระสัทธรรมแต่การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบาร,รมีจำใดใดที่มูเราข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยปฏิเสธปฏิฆะเพิกเฉยเมินเฉยไม่นำพาต่อการโปรดสรพสัต ตามองค์มหาบาร,รมีกรรมที่เคยนำเอาอาธิวาสนาบาร,รมีที่ได้จากคุณพระรัตนาตไัยจากองค์มหาบาร,รมีไปใช้ในทางที่ผิดไปใช้ในการเบียดเบียนก่อกรรมทำเข็ญปิดกั้นปิดบัง กีดกันขัดขวางพระสจธรรมก่อให้เกิดทุกโทษความวกวนต่อมูเหล่าสรรพสัตทั้งหลายเคยใช้บารมีในการคัดงางในการต่อสู้เอาแพ้เอาชนะชิงดีชิงเด่นกับพระสัจธรรม กับองค์มหาบารมีกรรมที่เคยใช้อำนาจจิตวิดเดชต,ตบะชาญยานในการกันแกล้งรังแกก่อความเดือดร้อนลำคาญตัดรอนบันทอนการเป็นอนุภาพร่วมกันในการโปรตั์ตามองค์มหาบารมี ของมูเราผู้โปรดทั้งหลายกรรมที่ก่อให้เกิดความลังเลสงสัยเครือบแคงต่อการโปรดสัตว์กรรมที่เคยนำเอาบาร,รมีในการโปรดสัตว์ไปใช้เพื่อสนองอนุสัยส่วนตนเพื่อการเป็นกันอยู่ เพื่อสนองกิเลสตัณหาส่วนตนและพวกของหรือเพื่อสร้างมิจฉาศรัทธามิจฉาทิฏฐิต่อมู่เหล่าผู้คนทั้งหลายเป็นไปด้วยความคับแคบไม่กว้างขวางไรขอบเขตตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย กรรมทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยกระทำด้วยตนเองก็ดีหรือเป็นเหตุเป็นปัจจัยนําพาผู้อื่นให้กระทำก็ดี ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมข้าพาเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอองค์มหาบารมีทุกวะองค์ทรงเป็นประธานขอทรงได้โปรดยกโทษและเอาหสิก,กรรมให้ hey, แก่ข้าพาเจ้าทั้งหลาย ขอยกรรมทั้งหลายถึงเป็นอโหสิกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปขอประกาศสลาประกาศถอนความลงยึดติดทั้งหลายความหลงตั้งเอาทั้งหลายต่อทิฏฐิมานะในธรรม ต่อปัญญาต่อความลังเลสงสัยต่อคติอคติอุดมการความคิดความเชื่อความเห็นความหมายอันทำให้เกิดการเพิกเฉยเมินเฉยหรือปฏิค้าขัดแยง้ง ต่อพระสัจธ,ธรรมต่อองค์มหาบารมีขอประกาศสลาประกาศถอนความลงยึดติดในการเป็นการอยู่ในลาบยศสกาละคำสรรเสริญเยินยอความหลงละเลงความมหังการ ในความเป็นครูบาอาจารย์ในปฏิปทาแห่งตนทั้งหลายและสิ่งต่างๆทั้งหลายที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระศธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีขอส่งคืนสู่สุญญาตา ทั้งหมดทั้งสิ้นขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายหมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายคู่กรณีกรรมทั้งหลายพึงได้มีส่วน ในความขี้คลายสว่างสวยในความไม่ติดขัดข้องค่าในการบวชการสละการเกื้อกูลต่อสังสารวัฏและพระศา,าสนาเพิ่งมีส่วนในทิวาสนาบารมีที่มีต่อพระศธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีและการโบสสัต <c oughs> ตามองค์มหาบารมีอย่างกว้างขวางไรขอบเขตแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายไปตลอดก็นานเทินอโหสีออโหสีออโหสี 数数。So, so.